สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ GOLDENBETTA Nextgen EP ที่ 19 ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับ GOLDENBETTA Nextgen ซึ่งต้องบอกว่าตัวเมย์เองนะคะ ก็ติดภารกิจ แล้วก็กำลังวุ่นวายกับการ set up ระบบฟาร์มใหม่ที่ Golden Betta Station แห่งนี้ค่ะ ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ วันที่ 1 มีนา 2564 ค่ะ ก็หวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอปลากัดซึ่งเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยในทุกแง่ ทุกมุมทุกมิตินะคะ และต้องบอกว่าแสดงถึงความภาคภูมิใจกับสัตว์น้ำประจำชาติของไทยเราค่ะ สำหรับในคลิปนี้ episode นี้นะคะเมย์ก็อยากจะมาแนะนำปลากัดสายพันธุ์ DRAGON หรือสายพันธุ์มังกรนะคะ เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอมตะตลอดกาลคู่มาตลอดทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ เรียกว่าต้องมีติดฟาร์มไว้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับลักษณะพิเศษและลักษณะที่โดดเด่นนะคะของปลากัดสายพันธุ์มังกรนะคะ ก็คือลักษณะเกล็ดที่มีความเคลือบเงาแวววาวนะคะ มีเกล็ดใหญ่หนานูนกว่าปลากัดปกติทั่วไปนะคะ ก็เหมือนกับเกล็ดของมังกรนะคะ ในตำนานต่างๆเลยค่ะ ความท้าทายและความสนุกสนานของการเพาะและพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดสายพันธุ์นี้นะคะ ก็มีอยู่หลายสีหลายแบบเลยค่ะอาทิเช่นมังกรดำ มังกรแดง มังกรทอง มังกรเงิน มังกรเหลืองนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าปลากัดประเภทสายพันธุ์นี้นะคะ สามารถนำสีอะไรหรือสีอะไรนะคะ จับมาผสมกันได้นะคะ อาทิเช่นถ้านำมังกรแดงมาผสมมังกรทองนะคะ ลูกที่ได้ก็จะได้ทั้งมังกรแดง มังกรทอง และมังกรส้มออกมาเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นปลาประเภทเกล็ดเคลือบเงาเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะจับอะไรผสมอะไรก็จะได้ความแปลกใหม่ออกมา เป็นลูกเล่นนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมานำปลากัดสายพันธุ์มังกรของทางร้านค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคอกเดียวได้ลูกออกมา 2 สีด้วยกันนะคะ ได้มังกรเหลืองนะคะ และมังกรแดงออกมาในคอกเดียวกันเลยค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะจะนำปลากัดสายพันธุ์มังกร ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้อายุราวๆ 60 วันแล้วกำลังไล่กัดกันเลยค่ะ จะนำขึ้นฟอร์มนะคะ เพื่อนำมาเลี้ยงต่อให้อาหารเสริมวิตามิน และให้ลูกค้าได้ดูได้ชมต่อไปค่ะ และเดี๋ยวเมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมปลากัดสายพันธุ์มังกรของทางร้านนะปัจจุบันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ปลากัดสายพันธุ์มังกรของทางฟาร์มเรานะคะ ก็มีมากมายหลายหลากสีเลย เพราะเราเพาะไว้เป็นจำนวนหลายคอกค่ะ อาทิเช่นในคลิปก็คือมังกรแดง มังกรดำ และมังกรทอง ปลาพวกนี้นะคะ เมื่อถึงอายุถึงวัยก็จะไล่กัดกันในคอก พอเอาขึ้นมาเลี้ยงฟอร์มใหม่ๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าเกล็ดของเขายังไม่เต็มตัวดี ต้องผ่านการเลี้ยงหรือกระบวนการฟอร์มนั่นเอง พอเลี้ยงได้ระยะสักพักหนึ่งเกล็ดก็จะเริ่มขึ้นเต็มค่ะ พร้อมกับครีบเครื่องกระโดงและชายน้ำต่างๆนะคะ ก็จะกางแผ่สวยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตามอายุค่ะ และเกล็ดก็จะเรียบเนียนขึ้นเต็มค่ะทั้งตัว
ก็สำหรับใครนะคะที่เห็นแล้วรู้สึกถูกใจนะคะอยากได้ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็สามารถนะคะมาซื้อได้ที่ฟาร์มนี้ค่ะ วันที่ 1 มีนา 2564 ฟาร์มจะเปิดเป็นทางการนะคะ หรือสามารถสั่งซื้อผ่าน Application ที่ชื่อว่า GOLDENBETTA ทั้งระบบ iOS และ Android ในหัวข้อตลาดปลานะคะ นอกจากนี้ยังติดต่อเราผ่านช่องทาง ID Line ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า GOLDENBETTA ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และเมย์ก็มี product ตัวใหม่นะคะสำหรับนี่ก็คือหน้ากากอนามัยชนิดผ้าสามารถซักได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสกรีนลายของ character การ์ตูน Betta World ของเรานั่นเองค่ะ มีด้วยกันหลายลาย มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ค่ะ ก็ส่วนประกอบของเขานะคะ เราก็ตั้งใจทำอย่างพิถีพิถันทำอย่างดีค่ะ ผ้าใช้ผ้าด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ชั้นนอกเป็นมัสลินสะท้อนน้ำนะคะ แล้วก็ชั้น 2 เป็นผ้าสาลูนะคะ ส่วนชั้นในเป็นผ้ามัสลินค่ะ ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ปีกด้านบนและด้านล่างนะคะ มีความกว้างมากกว่าปกติเวลาพูดนะคะ จะไม่หลุดง่ายนะคะ แล้วก็หายใจสะดวก ที่สำคัญนะคะ ซักแล้วไม่หดด้วยค่ะ เพราะเราพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผ้าค่ะ มาพร้อมกับสายคล้องเลยเพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการใช้งานไม่หลุดหายง่าย ๆนะคะ แล้วก็ในราคาสุดพิเศษค่ะ เพียงแค่ 89 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่าน Application GOLDENBETTA ได้เลยค่ะ ในหัวข้อผลิตภัณฑ์ค่ะ หรือสามารถสอบถามผ่าน ID Line ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า GOLDENBETTA อยากจะบอกว่าฮอตมากในตอนนี้นะคะ